ต่อไปเป็นเรื่องใกล้เคียงกัน เป็นเรื่องของการบุกรุกลุกล้ำ ที่ริมทางตั้งแต่คลองส่งน้ำจนถึงคลองด่าน
ที่เราเห็นแล้วก็จากที่เราเห็นแล้วก็จากที่ มีผู้คนบุคคลตาปู
ครับครับ
ร้องเรียนเข้ามา
ครับ
ทำไมถึงปล่อยให้ตั้งร้านขายกันโดย อนุญาตเหรอเทศบาลรู้เห็นเหรอ
อืม
มีเจ้าหน้าที่เข้าไปดูเก็บนู่นเก็บนี่หรือเปล่า
อืม
ประสานแล้วข้อมูลชัดเจนจากท่านนายกธีรพลจุลเจริญไม่มีครับ
มีไหมครับ ไม่มี
กำลังออกระเบียบกฎเกณฑ์ทางกฎหมายเหมือนกัน
อืม
ท่านอย่ามาปลูกอะไรเพิ่มเลย วันข้างหน้าท่านต้องไปครับ
อืม
เพราะมันเป็นที่สาธารณะ
ครับ
ไม่ใช่ส่วนบุคคลจับจองแล้วก็มันติดข้อ นิดนึงว่าตรงนั้นจะเป็นของทางเทศบาลเลยทีเดียวก็ไม่ได้ทางเทศบาลกำลังส่งหนังสือเพื่อไปหน่วยงานที่เป็นเจ้าของพื้นที่เพื่อจะขอ
อืม อืม
อนุญาตในการเข้าไปดูแล
คืออะไรคือใคร รู้ไหมแขวงอ๋อแขวงการทาง
แขวงการทางกรมชลอีกอะไรประมาณนี้
อืม
เราก็ต้องอย่างว่าราชการต้องมีเอกสารต้องมี ขอสถานที่นิดนึง
อืม
อดใจรอครับสำหรับคนที่ดูว่าไม่ถูกต้อง บางทีบางอย่าง มีบางหลังที่เขาไม่ได้ไปค้าขายอ่ะ
อืมอืม
เขาไม่ได้ตั้งร้านขายของแต่เขาลักษณะอยู่กันเป็นเพิงสุมๆแล้วก็มี
อืม
หน่วยงานของจังหวัดเนี่ยพม.
อืม
เคยลงไปดูบ้านหลังเนี้ย
อืม
ซึ่งปรากฏบ้านหลังนี้มีทั้งเขาเรียกอะไรอ่ะ บุคคลยากไร้
อืม
บุคคลที่โดน อีกพื้นที่หนึ่งขับมาก็มาอยู่ในพื้นที่บางปู
อ๋อ
แล้วก็มีลักษณะที่ดูแล้วมีเด็กเล็กด้วยนะ
โอ้
เคสนี้มีเด็กเล็กแล้วก็
โหดราม่าเลย
มีเด็กเล็กแล้วตัวเองอ่ะก็ไม่สามารถดูแลตัวเองได้ยังมีพฤติกรรมที่แบบ
อา
ไม่เขาเรียกอะไร
ไม่น่ารัก
ไม่น่ารักอ่ะดูแบบไม่มีศักยภาพที่จะดูแลเด็กได้ก็ปล่อยให้เด็กแบบ
อืม
เหมือนจะเป็นเด็กเร่ร่อนน่ะแต่นั่นคือหน่วยงานของจังหวัดเข้าไปดูแลแล้วพม.
อิเล็ก อิเล็กเคค่ะ
เข้าไปดูแลเรียบร้อย
อืม
อันนี้เป็นข้อประเด็นที่น่าห่วง
อืม
ถ้าทางเทศบาลยังนิ่งนอนใจยังปล่อยไว้แบบนี้วันข้างหน้ามันจะเกิดเป็นสังคมที่ เขาเรียกอะไรไม่ปลอดภัย
อืม
กับทั้งตัวเขาเอง
สังคมที่ไม่ได้คุณภาพ
แล้วก็มันเป็นหลายๆอย่างนะ
อืม
มันไม่เหมาะอันนี้เราไม่ได้พูดถึงร้านอาหารนะครับ
อืม
ร้านอาหารเองก็ท่านอย่าไปสร้างอะไรเพิ่มเลย เชื่อผมเพราะวันข้างหน้าท่านต้องรื้อ
<chuckles> อืม
เห็
จะเสียเงินโดยใช่เหตุ
นแบบ เห็นแบบเห็นแวบๆเห็นแวบๆว่า ทางเทศบาลเนี่ย เข้าไปตัดหญ้าเรียบร้อย
อืม
ตัดเตียนดูสะอาดสะอ้านเลย ก็มีการไปขึงเหมือนจองแปลงจองล็อกขายของ
<laughs>
แล้วนี่เราไปดูหน้างานจริงๆนะ
อา
ขึงเชือกฟางเลยล็อกนี้ล็อกนี้ล็อกนี้
<laughs>
ทำอะไรกัน จับจองที่ขายของก็จะไม่แล้วก็มันมีแบบนะรอนิดนึง
อา
สำหรับคนที่ร้องเรียนเข้ามาเราประสานแล้วเรียบร้อยรอนิดนึงครับรอดูทางเทศบาลดูท่านนายกว่า ขับเคลื่อนอย่างไรต่อ
ครับ
ขั้นหนึ่งมาแล้วคือเรื่องร้องเรียนมีแล้ว
อืม
ขั้นสองก็ดูว่าท่านจะไปยังไงต่อ
อืม
แล้วเดี๋ยวเราจะติดตามผลมาแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่ง มันจะได้ไม่เป็นกรณี
อืม
รุกล้ำ
อืม
พวกนี้ก็ต้องบอกอย่างว่าพวกท่านเองพออยู่แล้วก็ อ้างสิทธิ์แหละ
อืม
อ้างสิทธิ์แหละ
ใช้คำว่าอยู่มานานแล้วนู่นนี่นั่นว่ากันไป
ครับ
<chuckles>
ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกันเพื่อบางปูที่ยั่งยืน
อืม อืม